เขาจะเป็นเหมือนกึ่งมาร์กนะก็คือเราสามารถพอกทิ้งไว้ได้เฮ้ยมันเย็นด้วยอะทุกคนบอสอะเคยใช้มาร์กลักษณะนี้มาหลายแบรนด์นะครับมันก็จะมีลักษณะประมาณเดียวกันก็คือ นี่จะเป็นคลิปแรกนะครับของวิดีโอซีรีส์ใหม่ที่บอสตั้งใจจะทำต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าปกติแล้วเนี่ยบอสเป็นคนทำงานหนักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆน่าจะรู้กันแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่บอสไม่เคยขาดเลยไม่เคยบกพร่องเลยนะครับนั่นก็คือการดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าอาหารการกินวิดีโอซีรีส์นี้เนี่ยจะไม่ได้มีกำหนดนะครับว่าจะมีกี่ EP ไม่กำหนดว่าจะจบเมื่อไหร่เพราะบอสอยากจะทำเอาไว้เป็นหนึ่งเลยก็คือเราจะได้เห็นการพัฒนาของตัวเองด้วยนะครับและอีกอย่างที่ตั้งใจจริงๆเนี่ยก็เผื่อเอาไว้เป็นไอเดียสำหรับใครก็ตามแล้วกันเนาะที่อยากจะหันมาดูแลตัวเองหรือว่าหันมารักตัวเองแบบที่บอสทำสไตล์คลิปมันอาจจะเป็นกึ่ง vlog นะครับหรือว่าบางคลิปเนี่ยอาจจะเป็น vlog เลยบอสตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า Self Pampering the Series นะครับไม่รู้ว่า grammar ถูกไหมแต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเราละกันเนาะตามที่ได้พูดไปตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าบอสอยากจะให้คอนเทนต์ในช่อง Visutanant เนี่ยมันมีความเป็นตัวบอสมากขึ้นสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับบอสได้อยากจะได้ feel เหมือนแบบ home treatment บำรุงผิวอยู่บ้านในวันหยุดนะครับแล้วพอดีเนี่ยบอสได้มาสก์ตัวใหม่มาซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์นะครับซื้อมาเองเราเนี่ยอยากลองใช้ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองใช้ในคลิปนี้ละกันนะครับไปเดี๋ยวไปเริ่มจากการจุดเทียนหอมสร้างบรรยากาศก่อน เดี๋ยวก่อนจะมาสก์หน้านะครับบอสจะทำสครับปากกับสครับหน้าก่อนนะครับสครับปากนะครับบอสใช้ของ Lush นะครับทุกคนเป็นกลิ่น cookie dough นะครับบอสชอบมากเพราะว่ากลิ่นมันแบบหอมอร่อยอะสภาพอาจจะเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนื้อนะครับนี่นะครับเนื้อเขาก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลเนี่ยทุกคนและกลิ่นคือหอมมากกลิ่นขนมมากวิธีใช้งานก็แค่เอาขึ้นมาแล้วก็ขัดที่ปากเลยนะครับนี่นะครับเราก็ขัดไปนะครับ ปกติแล้วบอสจะทำสครับปากประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับเพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งเนาะปากก็แห้งแตกง่ายมากทุกคนการสครับเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาแบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะครับแล้วปากก็จะไม่ดำไม่คล้ำด้วยนะฮะทำประจำต่อกันด้วยสครับหน้านะครับบอสชอบตัวนี้มากเลยอะ St. Ives นะครับของแบรนด์นี้เนี่ยบอสเคยใช้สูตรที่เป็น green tea peach แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะครับแต่บอสไม่ค่อยชอบ texture ตอนจะไปซื้อเนี่ยบอสก็เลยหาสูตรใหม่นะครับก็เห็นอันเนี้ยเหลืออยู่ขวดเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะขายดีก็เลยหยิบมาปรากฏว่าก็เพิ่งรู้ว่าเขาน่าจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่บอสชอบเนื้อและกลิ่นมากอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสครับหน้ากันขออนุญาตเปิดเถอะก่อนนะฮะ เนื้อเขาจะดูนุ่มมากเลยอะสูตรเนี้ยเขาจะไม่ได้แบบไม่ได้สากมากนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้หน้าจอกล้องเป็นกระจกอยู่นะครับเพราะว่า เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ย texture เขาเป็นยังไงพอลงบนหน้าแล้วนะครับ ส่วนนี้กลิ่นหอมมากนะครับทุกคนแล้วปกติเวลาบอสใช้อะตอนจะอาบน้ำเนี่ยบอสจะพอกไปถึงคอด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้หน้ากับคอเราสีเสมอกันนะ <laughs> บอสก็จะนวดๆวนๆไปแบบนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะเป็นเหมือนกึ่งมาร์กนะก็คือเราสามารถพอกทิ้งไว้ได้แต่ว่าบอสจะไม่ได้ทิ้งไว้นานนะครับก็คือจะขัดหน้าเสร็จแล้วก็ล้างออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมาถึงส่วนที่เราอยากจะเล่นมากที่สุดนะครับนั่นก็คือมาสก์ตัวนี้นะครับบอสเห็นโฆษณาเขาบ่อยมากเราก็เลยอยากจะลองนะครับก็เลยสั่งมานะครับเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Divyne นี่หน้าตาเป็นแบบนี้น่ารักดีคือที่สั่งมาเนี่ยเพราะว่าเห็นโฆษณาบ่อยมากก็เลยรู้สึกว่าอยากลองนะครับเดี๋ยวมาลองกันเขาจะแถมไม้พายแบบนี้มาด้วยนะครับนี่เลยน่ารักมากข้างบนจะเป็นแบบซิลิโคนนะครับตรงนี้วิธีใช้เขาบอกว่าผสมมาสก์ 1-2 ช้อนโต๊ะกับน้ำดื่มสะอาดนะครับพอกทั่วหน้าโดยสามารถใช้บริเวณรอบดวงตาได้ทิ้งไว้ 10-15 นาทีค่อยๆลอกออกไม่ต้องล้างน้ำอ่ะเดี๋ยวมาลองกันอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือถ้วยแล้วก็ช้อนแบบนี้นะครับนี่จะเป็นการเปิดครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาก็คือยังไม่ได้เปิดเลยนะฮะ นี่เป็นผงแบบนี้เลยนะครับเทมากไม่ได้เดี๋ยวหกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปผสมก่อนนะครับเขาบอกว่าใส่ 1-2 ช้อนโต๊ะซึ่งพื้นที่บนหน้าเราก็น่าจะต้อง2ช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะผสมไม่ให้มันเหลวเกินไปนะครับนี่ประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับไม่ข้นเกินไปไม่เหลวเกินไปเนาะสีสวยมากทุกคนดูสีดิสีน่ารักมาก เหมือนจะมีกลิ่นอ่อนๆนะครับแต่แบบอ่อนมากเลยอะมาเดี๋ยวมาป้ายบนหน้ากัน เฮ้ยมันเย็นด้วยอะทุกคน ที่เราต้องผสมไม่ให้เหลวจนเกินไปเนี่ยเพราะว่าพอเราทาเนี่ยน้องก็จะค่อยๆย้อยลงนะครับนี่ขนาดไม่เหลวมากนะเนี่ยแล้วก็อาจจะไม่เกาะบนผิวนะครับเวลาลอกออกเนี่ยอาจจะยากนะครับก็ ผสมให้ พอมี texture ความหนืดระดับหนึ่งแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไปทามาทั่วหน้าแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นนั้นก็คือ น้องกำลังย้อยลงนะครับเดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่านี่ขนาดผสมไม่เหลวมากนะเนี่ยเปลี่ยนอิริยาบถนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ยืนทำในห้องน้ำแล้วมัน ไหลย้อยตลอดเวลาเลยแล้วหยดใส่เสื้อนี่ก็คือ ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะครับ <coughs> นอนหงายแบบนี้ก่อนนอนแล้วเดี๋ยวประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ยเขาน่าจะเซ็ตตัวนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลอกออก ก็ผ่านไปประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะลอกออกแล้วเพราะว่าน้องตึงเป็นแผ่นเกาะกันเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกเย็นหน้ามากเลยตอนนี้เดี๋ยวจะใช้จอกล้องเป็น กระจกแทนนะครับนี่ อ๋อถือว่า เราทำได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะเพราะว่าลอกออกได้เป็นแผ่นนะครับ ไม่ได้รู้สึกเจ็บนะครับทุกคนเพราะว่าเขาไม่ใช่มาสก์ลอกหน้านะครับการที่ลอกออกง่ายแบบนี้แสดงว่าตอนทาเนี่ยหนึ่งเลยคือผสมได้ ไม่ข้นหรือเหลวจนเกินไปนะครับแล้วก็ตอนที่เราเกลี่ยบนหน้าเนี่ยค่อนข้างเสมอนะครับเพราะบอสเคยใช้มาสก์ลักษณะนี้มาหลายแบรนด์นะครับมันก็จะมีลักษณะประมาณเดียวกันก็คือ ถ้าเกลี่ยไม่เนียนหรือว่าเขาเรียกอะไรผสมได้ไม่ดีพอไม่สมควรพออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร เวลาลอกเนี่ยมันจะลำบากมากทุกคนเพราะเดี๋ยวก็ติดนั่นติดนี่นะครับแต่อันนี้ถือว่าเราทำได้โอเคเลยนะ <laughs> พวกที่ติดตามคิ้วเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจจะทานะครับทุกคนแต่ว่าน้องไหลลงมาเองสรุปว่าเขามีกลิ่นอ่อนๆนะแต่ว่ากลิ่นแบบหอมอ่อนๆอะ ตอนแรกเราก็ลังเลว่าเอ๊ะเขามีกลิ่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลิ่นอย่างอื่นสรุปว่ามีกลิ่นนะพอแบบมาอยู่บนหน้าเราแล้วเราได้กลิ่นนะครับแต่ว่ากลิ่นบางๆเลยอะไม่ได้เข้มมากนะครับสบายๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอไปเคลียร์หน้าก่อนจริงๆเขาบอกว่าสามารถลอกแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำล้างก็ได้นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นปกติอะของทุกแบรนด์เป็นเหมือนกันหมดนะครับก็คือยังไงเราก็อาจจะต้องแบบใช้ตัวช่วยนิดนึงก็คือไม่น้ำก็อาจจะ cleansing หรืออะไรเงี้ยเช็ดออกนะครับเพราะว่าตรงที่เป็นส่วนแบบขอบๆบางๆเนี่ยบางทีเราเอามือจิกไม่ออกนะครับแล้วถ้าเอาเล็บไปขูดเนี่ยเดี๋ยวหน้าเราก็จะเป็นรอยนะครับดังนั้นเดี๋ยวขอไปเคลียร์หน้าแป๊บหนึ่งนะครับไปเคลียร์หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือสัมผัสผิวหน้าเนี่ยมันมีความแบบมีความชุ่มชื้นนะแต่ไม่ได้มากเนาะมันไม่เหมือนชีสมาร์กแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะมีความแบบเด้งๆดึงๆอยู่นะครับแล้วก็สัมผัสผิวลื่นดีโอเคขั้นตอนต่อมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนซื้อเนี่ยบอสซื้อเป็นเซตนะครับอีกตัวหนึ่งที่มาในเซตนะครับก็จะเป็นตัว moisturizer นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Divyne Always Airy Priming Moisturizer นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กันอันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตร Oil Control and Balancing Lightweight Gel Cream นะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนผิวมันแต่ว่าจะมันตรง T-zone นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยบอสจะลงโทนเนอร์ก่อนซึ่งโทนเนอร์ที่เราใช้คือตัวนี้ฮะทุกคน ABIP นะครับไม่รู้อ่านชื่อเขาถูกไหมนะครับเป็นของเกาหลีเนาะอันนี้คือบอสตามแบบบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งมาว่าจำไม่ได้แล้วว่าใครนะครับเราใช้ก็ชอบมากตอนนี้สั่ง spare ไว้ขวดแล้วนะครับก็ใช้กับผิวบอสคือไม่แพ้แล้วก็ชุ่มชื้นดีนะครับตัวนี้ใช้กับสำลีนะครับปกติเลยโทนเนอร์จริงๆที่ใช้โทนเนอร์เนี่ยเพราะว่าเราต้องการเคลียร์ผิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเศษซากของมาร์กอยู่นิดหน่อยนะครับแบบตรงที่มันบางๆที่เราลอกออกไม่ได้หรือว่ามองไม่เห็น ตอนนี้เราก็ใช้กล้องเป็นกระจกเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จบด้วยงานปากนะครับตัวนี้ชอบมากจะเป็น Fresh Sugar Caramel Hydrating Lip Balm นะครับ สิ่งต่อมาที่จะทำนะครับทุกคนนั่นก็คือการนวดนะครับด้วย massage gun อันนี้เนี่ยบอสซื้อมาเพราะว่าตอนแรกเลยอ่ะบอสเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับคือเราโดน remarketing เยอะมากเพราะว่าเราสนใจด้วยความที่เราเป็นคนแบบขี้เมื่อยอ่ะคือทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปร้านนวดนะครับตอนแรกเนี่ยความเข้าใจบอสเนี่ยบอสเข้าใจว่ามันสามารถนวดอะไรก็ได้คือเหมือนแบบซื้อมานวดแก้เมื่อยนวดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจะซื้อจริงๆเนี่ยเราก็เลยทำการหาข้อมูลนะครับปรากฏว่าไม่แน่ใจนะว่าเข้าใจถูกไหมแต่ว่าข้อมูลเท่าที่หามาเนี่ยเหมือนสิ่งนี้เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการนวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ออกกำลังกายอย่างบอสเองเนี่ยบอสเล่น weight ตลอดเนาะ แล้วบางทีเนี่ยการ stretching หรือว่าการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำได้ไม่มากพอนะครับ สิ่งนี้ก็จะช่วยได้นะครับ และอันนี้เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Mr. Massage นะครับ บอสซื้อตามคุณฟ้าใสนะครับช่อง Fit Junction เนาะ เห็นเขารีวิวแล้วก็น่าสนใจก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ซื้อตามมานะครับ ที่ชอบรุ่นนี้เพราะว่าด้านหลังเนี่ยทุกคนเขาจะมีแบบปรับระดับนะครับ มีระดับแบตให้เราดูนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี่ยจะเป็นระดับความรุนแรงในการนวดนะครับ จะเป็นเฮิร์ตเนาะ เนี่ย ปรับได้เยอะมากนะครับ จะมีความสั่นสะเทือนได้แบบหลายระดับมากนะครับ แล้วที่ชอบมากๆเลยอ่ะคือพอซื้อมาใช่ไหมทุกคน อย่างที่บอกเนอะว่ามันแบบนวดซีซัวไม่ได้นะครับเขาส่งคู่มือมาให้ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เห็นไหมเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่าแบบนวดกล้ามเนื้อส่วนไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ คือดีมาก ซึ่งบอสซื้อมาหลายเดือนมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าเราไม่ได้ขยันทำทุกวันนะครับ ก็วันไหนที่มันรู้สึกเมื่อยหรือว่าไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยก็จะหยิบมาใช้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่คุณฟ้าใสเขาพูดเนาะเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนแบบรู้สึกเมื่อยแล้วมานวดอ่ะมันควรจะนวดก่อนที่จะไปยิมนะครับคือการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็หลังไปยิมกลับมาอะไรเงี้ยแล้วใช้นวดนะครับแต่ว่าบอสก็มักจะใช้ในเวลาที่เราไม่เมื่อยแล้วก็มานวดเดี๋ยววันนี้จะนวดแบบจริงจังดูนะครับเริ่มเลย มีอีกสิ่งหนึ่งที่บอสชอบมากๆนะครับนอกจากเรื่องเครื่องหอมเทียนหอมนะครับนั่นก็คือดอกไม้สดถ้าคุณตาม IG บอสมาเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าอินนี่เป็นคนชอบดอกไม้สดมากราคาดอกไม้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แพงครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่าตลาดมันอยู่ไกลบ้านนะครับบอสได้มาจากปากคลองตลาด2นะครับที่อยู่เส้นเขาเรียกเส้นตัดใหม่พรานกอะไรสักอย่างอ่ะแล้วอย่างอันเนี้ยเมื่อวานออกไปซื้อลิลลี่มานะครับราคาดอกละ60 บาทกลิ่นหอมมากแต่ว่าดอกที่บานเนี่ยมันเป็นสีชมพูเนาะแล้วก็ดอกที่ยังไม่บานเนี่ยรู้สึกจะจริงๆมันควรจะเป็นสีเดียวกันไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้มันดูเป็นขาวนะครับแล้วก็กลิ่นแรงมากตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาใส่แจกันนะครับอันนี้ใส่น้ำมาแล้วเรียบร้อยนะฮะบอสเป็นคนชอบจัดดอกไม้สดในบ้านมากๆแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะมันไกลก็เลยแบบบางทีก็ขี้เกียจไปแต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คืออยากจะให้ดอกไม้สดเนี่ยติดบ้านตลอดนะครับจริงๆบอสเป็นคนชอบดอกไม้ขาวนะครับจะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ได้คือจะชอบดอกไม้ขาวเป็นหลักเลยแต่ว่าดอกไม้ประเภทอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีตายตัวแต่ว่าขอเป็นดอกไม้ที่สีไม่สดมากถ้าสีสดๆเนี่ยบอสรู้สึกว่ามันปลอมยังไงไม่รู้ <laughs> เลยไม่ค่อยชอบเราชอบดอกไม้ที่มันสีแบบมันดูธรรมชาติดู soft ๆซึ่งลิลลี่เนี่ยเป็นดอกไม้หนึ่งประเภทที่บอสชอบมากๆเพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากนะครับเดี๋ยวเราใส่แจกันเลยไอ้ดอกสีชมพูที่เหี่ยวๆก็เดี๋ยวรอให้น้องโรยก่อนแล้วค่อยตัดออกคำแนะนำจากนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณฮานีฟนะครับจากร้าน Miss H Florist นะครับเขาแบบส่งดอกไม้มาให้บอสตลอดน่ารักมากๆนะครับเขาแนะนำว่าเวลาได้ดอกไม้มาใหม่ๆเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้จัดแจกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณตัดตรงก้านเขาก่อนเนาะมันเหมือนแบบเป็นท่อน้ำเลี้ยงอะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเราซื้อมาจากตลาดเนี่ยบางทีเขาแช่ไว้ในกระบะหรือว่ากะละมังอะไรอย่างเงี้ยมันมีสิ่งสกปรกเยอะนะครับแล้วพอเรากลับมาบ้านแล้วเราไปแช่น้ำต่อเนี่ยบางทีดอกไม้มันเหี่ยวเลยมันตายเลยนะครับเราต้องตัดก่อนทีนึงเพื่อที่จะให้เหมือนเราเปิดทางให้เขาดูดน้ำได้นะครับแล้วก็แช่น้ำไว้แค่นั้นเป็นความรู้แบบพื้นฐานมากๆแต่เราไม่รู้นะเดี๋ยวนี้บอลเล่มนิดนึงแล้วกันเพราะว่า จะได้ใส่แจกันได้พอดีนะฮะแจกันบอสเป็นทรงแบบทรงสูงนะครับบอสชอบให้มันเด่นออกมาเพราะว่าโต๊ะกินข้าวบอสเนี่ยบอสจะวางพวก porcelain เอาไว้นะครับดังนั้นบอสจะไม่ตัดสั้นเกินไปวิธีวัดก็คือง่ายมากก็คือตั้งไว้ข้างๆแจกันนะครับแล้วเราก็ดูความสูงที่ต้องการแค่นั้นเองนะครับแต่บอสจะเป็นคนไม่ค่อยชอบให้มันแบบเท่ากันเลยอะทุกคนบอสจะชอบให้มันแบบมีสูงต่ำอะไรเงี้ยเป็น layer เหมือนธรรมชาตินะครับก็ กะกะเอานะครับไม่มีกฎตายตัวส่วนพวกใบเนี่ยจะเก็บไว้เท่าที่ดูแล้วมันไม่รกนะครับถ้ามันรกเกินไปบอสก็จะริดใบออกนะครับ อย่างอันนี้ใบเหี่ยวๆอย่างเงี้ยเราก็จะเอาออกนะครับ ซึบณตอนนี้ดอกไม้ก็บังหน้าเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ หอมมากว่าชอบตั้งไว้แบบกลางบ้านอะไรเงี้ย แล้วยิ่งลิลลี่อะทุกคนคือกลิ่นเขาแบบชัดมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปแรกของ Self Pampering the Series นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ แล้วคลิปต่อๆไปเนี่ยจะไปปรนเปรอตัวเองในรูปแบบไหนก็รอติดตามนะครับ เช่นเดิมเนาะ ฝาก subscribe like share follow นะครับ ทุกๆช่องทางนะครับ Facebook Instagram Twitter TikTok YouTube นะครับ ชื่อเดียวกันเลยฮะ Visutanant Visutanant นะครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วบาย